สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS In Search of Incredible ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ MSI Top Player Top Choice
สวัสดีครับ OverclockzoneTV ครับ นี่มิสเตอร์รัตไม่ได้เป็นนี่นะครับ นัท MyStery ครับผมก็ ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ผมมีเคสจากทาง Thermaltake เล่นอะไรนะครับ มาจากทาง Thermaltake มาไกลจากประเทศไต้หวันเลยนะครับ ก็ ถ้าใครที่อยู่ในวงการ Computer เนี่ยก็จะเห็นว่า Thermaltake เนี่ยมีเคสออกมาหลากหลายรุ่นหลากหลายซีรีส์มากนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมได้มาวันนี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Chaser นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครลองย้อนกลับไปดูเก่าๆเลยนะครับ ก็จะมี Chaser มาตัวหนึ่งนะครับ เป็นแบบFull Tower เคสตัวใหญ่ๆเลยนะครับ A71 ส่วนตัวนี้เนี่ย วันนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเป็นแบบ Mid Tower นะครับนั่นก็คือ A21 นั่นเองนะครับ ก็เรามาดูดีไซน์กันเลยว่ามันจะแตกต่างกับตัวเก่ามากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ตัวเก่าตัวใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะครับ มาดูกัน เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็ดีไซน์มาเป็นแบบดำฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีช่องนะครับ เป็นช่องที่ออกแบบมาลักษณะคล้ายๆกับเป็นช่องไดเบ 5.25 นะครับ จริงๆเนี่ยใช้งานได้ 3 ช่องนะครับ ก็คือ 3 ช่องบนนะครับ เดี๋ยวผมดึงให้ดูเลย ก็จะมีช่องตั้งแต่ช่องนี้ขึ้นไปนะครับ 3 ช่อง ด้านล่างเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะครับ เป็นแค่ดีไซน์เฉยๆนะฮะตรงนี้ ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะมีโลโก้ Thermaltake นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ TT เนี่ยอยู่ในวงจักรอันนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นชุด I/O panel ต่างๆ เริ่มแรกเลยอันนี้นะครับ ปุ่ม power นะครับ ไฟ LED นะครับ Recess หรือ Recess นะฮะ 3.5 มิลลิเมตร ไมโครโฟน 3.5 มิลลิเมตร หูฟัง USB 2.0 แล้วก็ 3.0 อย่างละ 1 พอร์ตครับ ด้านบนครับบริเวณนี้เลยนะฮะ ก็จะมีการดีไซน์ออกมาเป็นช่องรังผึ้งนะครับ สามารถระบายอากาศด้านในได้นะครับ สามารถติดตั้งพัดลมขนาด 12 เซนเนี่ย 2 ตัวนะครับ ตรงนี้หรือใครมีชุดน้ำหรือ radiator เนี่ยหม้อน้ำเนี่ย สามารถติดตั้งได้ด้านบน100 220 ไม่ใช่ 240 มิลลิเมตร2ต่อนั่นเอง 24 เซนนะครับตอนละ 12 12คูณ2ก็ 24 นะครับ 24 รวมกันเป็นมิลลิเมตรก็ 240 นะครับ จะพูดให้งงทำไม สำหรับด้านข้างของตัวเคสนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านหลังของเมนบอร์ดนะครับ ก็ไม่มีการเจาะช่องแต่อย่างใด แต่ว่าตัวฝาปิดจะมีการปั๊มนูนออกมานะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของการจัดเก็บสายไฟนะครับ ก็ปั๊มนูนออกมาก็ได้ประโยชน์นิดหนึ่งนะครับสำหรับการเก็บสายไฟ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยบางคนก็บอกฝั่งเหมือนออกแนวเหมือนด้านหน้านะครับ จริงๆแล้วเป็นข้างซ้ายนะครับ ก็จะมองเห็น เข้าไปสู่ด้านในเห็นตัวเมนบอร์ดเห็นตัวการ์ดจอนะครับ ก็ รูปทรงของการปั๊มนูนก็ออกมาเหมือนกันนะครับ เหมือนกับฝั่งด้านขวา แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยจะมีการเจาะเป็นช่องรังผึ้งนะครับ ไว้ระบายอากาศก็จะสามารถติดตั้งพัดลมขนาด 120 มิลลิเมตรได้ 1 ตัวนะครับ หรือ 12 เซนนั่นเอง ด้านบนเนี่ยก็จะมีหน้าต่างนะครับ เป็นช่องใสๆ เป็นแผ่นพลาสติกใสสามารถมองทะลุไปด้านใน คนที่เล่นไฟเล่นอะไรเนี่ยก็ สบายเลยโชว์กันสนั่นเลยทีเนี้ยสำหรับด้านหลังครับก็มาเต็มเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ของเคสทั่วไปนะครับ ก็จะมีพัดลมนะครับที่ดูดลมร้อนภายในตัวเคสออกมาข้างนอกเนี่ย1ตัว 12 เซนเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้สามารถติดตั้ง ตัว 8 เซนได้อีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ช่อง Back IO Panel นะครับ ตรงนี้ตามมาตรฐานนะครับ Expansion Slot ก็ให้มา 7 ช่องนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ช่องลอดสายยางของชุดน้ำนะครับ Water Cooling นี่เลยนะครับ ด้านล่างพื้นที่ของการติดตั้ง Power Supply นะครับ ก็เหมือนทุกครั้งนะครับผมก็จะบอกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยรอแป๊บหนึ่งผมจะไปประกอบให้เรียบร้อย ผมรู้ว่าเวลาของทุกคนเนี่ยมีค่านะครับ ผมก็จัดการประกอบเป็นที่เรียบร้อยมาแล้ว พร้อมว่างั้นนะฮะ ก็ด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยก็ พื้นที่ของการติดตั้งเมนบอร์ดนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยรองรับเมนบอร์ดตั้งแต่ขนาด ATX นะครับ แล้วก็ Micro ATX นะครับ มันอย่างตัวนี้เนี่ย ก็เป็นบอร์ด ASRock นะครับ Fatality เนี่ย ขนาด ATX นะครับ แต่ว่าเป็นทรงแบบผอมนะฮะ ก็จะมีพื้นที่เหลือนิดนึงนะครับ สำหรับพื้นที่ของการ์ดจอเนี่ย ผมวัดให้ดูแบบสดๆเลยดีกว่านะครับ ก็ ความยาวของมันเนี่ย ตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าความยาวของการ์ดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 33 หรือ 32 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งการ์ดตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ 28 นิ้ว เอ้ยไม่ใช่ 28 เซนโดยประมาณนะครับ ก็เหลือเฟือยังมีพื้นที่ให้เยอะเลย ในส่วนของ power นะครับ พอเราติดตั้งแล้วก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงส่วนของไดเบกันบ้างนะครับ ก็มี 3 ช่องนะครับ อย่างที่บอก 5.25 ใน 3 ช่องนะครับ ก็การใช้งานง่ายๆเลยนะครับ บิดนะครับ จุ่มนมชิมครีม ไม่ใช่นะโอริโอนะครับ ก็เสียบเข้ามานะครับ ไม่ต้องขันน็อตแต่อย่างใดเลย มีอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับ เป็นขาล็อกมาให้แบบง่ายๆนะครับ แค่บิด แค่บิด แค่ดู แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ ด้านล่างนะครับพื้นที่ของฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้วเนี่ยนะครับ ก็ให้มา 1 2 3 4 5 ช่องนะครับ 5 ช่อง การใช้งานก็เหมือนกัน แค่บิด แค่ดู แค่ดึงออกมาก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ไปเลย เป็นเพลงซะงั้นนะครับ ก็ง่ายๆ อุปกรณ์ bundle ครับ ถุงแรกเลย นี่เลย ก็จะเป็นตัวแปลงที่เอาไว้ใช้ตัวไดเบ 5.25 นะครับ แปลงมาเป็น 3.5 นะครับสำหรับใครจะติดตั้ง optical อะไรต่างๆนะฮะตรงนี้ด้านในก็จะมีลำโพง buzzer 1อันนะครับ อันต่อมานะครับ cable tie กับสกรูนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ในส่วนของสายอยู่กันครบเลยนะครับ USB 3.0 HD Audio USB 2.0 นะครับ Reset Switch Power Switch นะครับ Hard Disk LED ครับผมก็ Chaser A21 นะครับจากทาง Thermaltake เนี่ย ก็เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ เพราะว่าเคสของทาง Thermaltake เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีฟังก์ชันครบครันนะครับ ไม่มีอะไรขาดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาเคสขนาด mid-tower นะครับใส่เมนบอร์ดขนาด ATX ได้ การ์ดจอความยาวสักประมาณ 32 เซนได้นะครับ มีพื้นที่ในการติดตั้งฮาร์ดดิสก์5ลูก ติดตั้ง SSD ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Thermaltake นะครับเทคโนโลยีที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้unbox ให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมและทีมงานกว่า หลายชีวิตนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรา เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ